บางเทื่อข้อยอาบน้ำแล้วข้อยเห็นงูนะ นี่ นี่
เห็นอยู่ไสอะนะ
ฮะ
เห็นอยู่นี่
แม่น
แต่ว่ามันมี แต่ว่ามีຮູມີຫຍັງກໍຈັກເນາະ.
แม่น มีຮູ
ชื่อน่ะ
ยัง ยังบ่เซาอยู่อีหล่ะ
พอแล้วลูก
มันเบิดแล้วใบไม้น่ะเนาะ โอ้ เป็นแฟนเลย
ควันกว่าพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดสองพี่น้อง
ยัง ยัง มันยังบ่หล่นอยู่เทิงบู
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบ บ่าวโตบี้ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับบ่าวโตบี้มื้อนี้ก็อยู่ทางกอไผ่คือเก่าพี่น้อง กอไผ่บ้านพี่น้อง จื่อบ่พี่น้องว่ากอไผ่บ้านนี่เป็นเฮือนไผพี่น้อง อ้าว ไปไสอันนี้
อ้าว สบายดีตู้
โอ้ โดย สบายดี
แล้วก็สกราบสบายดี FC ทางน้องโตบี้นำเนาะ
โดย จะสิไปไสอันนี้
เข้าไปถางหญ้าซอยสาวบัวพุ้นแหละ ข้อยก็ได้ เดี๋ยวผ่านกล้องเจ้า
โอ้ โดย โดย อ่ะ พี่น้องเอ้ย
โดยเนาะ
คือว่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาเฮือนสาวบัวคือเก่าพี่น้อง
สามตู้คือเก่า
แม่น มานำกันทางตู้คำแล้วก็ตู้ซิดคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตู้ซิดเพิ่นก็ไปหลิ้นไปเบิ่งสาวบัว
โดย
ไปให้กำลังใจสาวบัวเพิ่นก่อนแล้วเนาะตู้
ไปซอยเพิ่นก่อนแล้ว
โดย เฮาก็นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิไปตามหลังเพิ่น โดย
เข้าไปเลยบ่ตู้
ยัง
ยังบ่ไปอีก
ยังบ่ย่างไปอีก
ยังบ่ย่างอีก โอเคเนาะ
ไปพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปหาสาวบัวเพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็มาตั้งแต่เช้าๆ พุ่นแหละพี่น้อง มาหาเพิ่นหา
ไปเลยตู้
โดย ไป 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 ไปก่อน มาหาเพิ่นกับเพิ่นเฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าๆ พี่น้อง คือสาวบัวนี่เพิ่นดุ คนดุคนหมั่นพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานเฮาเด้อพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวบัวเพิ่นแหน่ เพื่อสิได้มีกำลังใจ ทางทีมงานเฮาก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาเฮือนสาวบัวเพิ่นก็จนบ้านเพิ่นแล้ว จนเพิ่นอยู่ขึ้นอยู่พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเรื่อยๆ อยู่ โดยฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละ เป็นกำลังใจให้บ่าวโตบี้แหน่ แล้วก็ทีมงานปันสุขของเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย โดย พี่น้อง โอเคพี่น้อง ถ้าบ่าวโตบี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโตบี้สิเข้าไปหาสาวบัวเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ก็เป็นตูบของสาวบัวเพิ่นนะพี่น้อง ตูบนี้ก็ถ้าว่าทีมงานช่างแก้วเพิ่นมานี่ เฮาก็น่าสิบ่ได้อยู่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ທີມງານສາວແກ້ວເພິ່ນ ຊ່າງແກ້ວເພິ່ນກໍໜ້າຈະເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງມາໄວ້ຢູ່ນີ້ ມານອນມາພັກເຊົາຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໄປໆ ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ກໍເປັນເຮືອນເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນເຮືອນທີ່ເພິ່ນກຳລັງຈະສ້າງຈະເຮັດຕໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນທີ່ເພິ່ນອະນາໄມແລ້ວ ເພິ່ນຈູດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເປັນຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ອງນ້ຳທີ່ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍມີແລ້ວ ກໍສະດວກສະບາຍ. ເອົ້າ ໃຜອັນນີ້?
ເຫັນງູ.
ໂອ້
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕູ້ສິດ. ປ້າ
ໄປເບິ່ງແດ່ ເພິ່ນວ່າເຫັນງູເຫັນຫຍັງ ເຫັນຢູ່ໃສບາດນີ້?
ງູນຳໃດ
ຍັງບາດນີ້. ສະບາຍດີສາວບົວ.
ຈູດຄວັນໄຟອູດກັນແລ້ວບາດນີ້.
ໂອ້ ອີສັງບາດນີ້?
ລູກເພິ່ນຈູດອູດກັນແລ້ວບາດນີ້.
ອີສັງບາດນີ້ ເຮັດອີສັງບາດນີ້ ຄືຄວັນໜ້າຄວັນຫຼັງນີ້.
ມາຢູ່ພີ້ກ່ອນ ມາຢູ່ພີ້ກ່ອນເຮົາ.
ສາວບົວເຈົ້າບໍ່ສະໝັກບໍ່?
ເພາະວ່າຍຸງອັນນັ້ນນະ.
ແມ່ນຫຍັງບາດນີ້ ອູດກັນເລີຍບາດນີ້ເນາະ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ
<laughs>
ອູດແມ່ເຈົ້າຂອງນະບາດນີ້ ເຈົ້າກໍບໍ່ມານັ່ງຢູ່ພີ້ກ່ອນ.
ຂ້ອຍມາດີພີ້ເດີ ຂ້ອຍເດີ ຫຼົບພີ້ເດີ.
ຮະ
ຍັງ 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 ສາວບົວນີ້ຍັງບໍ່ຫຼີກ.
ຍັງບໍ່ຫຼີກ ຄວັນຢູ່.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຄວັນນະ.
ເອົ້າ ໂອ້
ຄວັນມັນດີ ແບບວ່າຍຸງ ເມື່ອກີ້ນີ້ຍຸງກັດຫົວຂ້ອຍແບບວ່າ ເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ ຍຸງຫຼາຍບໍ່?
ແມ່ນ. ມັນໃກ້ຫ້ອງນ້ຳນຳແດ່ນະ.
ໂດຍ
ເລີຍເສຍຫຍ້າອອກ ເພາະວ່າບາງເທື່ອຂ້ອຍອາບນ້ຳແລ້ວຂ້ອຍເຫັນງູນະ. ນີ້ໆໆ
ເຫັນຢູ່ໃສຫັ້ນນະ?
ຮະ?
ເຫັນຢູ່ນີ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າມັນ
ກໍເລີຍຢ້ານ.
ແຕ່ວ່າມີຮູມີຫຍັງບໍ່ຈັກເນາະ.
ແມ່ນ ມີຮູ.
ມີຮູ
ມີຮູ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໃກ້ເດ້ຕູ້ <laughs> ຄັນວ່າມີຮູນີ້ ແຕ່ມັນນັ້ນອອກມາຄົບປະເທດໄດ້ບາດ.
ເພາະວ່າຍາມນີ້ກໍຊິບໍ່ຢາກຫຼາຍປານໃດ ຄັນຍາມຝົນນະຊິອັນຕະລາຍແດ່ໄດ້ງູນີ້. ເພາະແຖວນີ້ຮົກເດ້ຕອນນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ. ແນ່ ບາດນີ້ແນ່ ແນ່.
ຍັງ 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 ຍັງ
ຍັງບໍ່ລຸກອີກ.
ຍັງບໍ່ລຸກ.
ໂອ້ຍ
ຫັນຫຼັງໃຫ້ກໍໄດ້.
ຍັງ
ຍັງ
ຍັງໄປໃກ້ບາດນີ້ ແຮງໄປໃກ້ເຂົາບາດນີ້. ເອົ້າ ໂອ້ຍ ພີ່ມານັ່ງຢູ່ພີ້ກ່ອນເນາະ ນັ່ງຢູ່ພີ້ກ່ອນ.
ຄວັນໄດ້ແລ້ວອອກ.
ປາດໂທ້ ລູກເອີຍ ພັກສູດ
ຄວັນກຸ້ມໆ ບາດນີ້ເກີດອະໄລຂຶ້ນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄຟໄໝ້ບໍ່?
ໄຟໄໝ້ແລ້ວບາດນີ້.
ເອົ້າ ບາດນີ້ ເອົ້າ
ເອົ້າ ໂອ້ ປົບອີກບາດນີ້.
ກໍໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ຝີມືນ້ອງກຸ້ງ ໂອ້ ສະໃຈນ້ອງກຸ້ງວ່າ ໄດ້ແກ້ແຄ້ນແມ່ ນ້ອງກຸ້ງມາລໍໂອກາດນີ້ມານານແລ້ວນ້ອງກຸ້ງ.
ບາດນີ້
ບໍ່ ກຸ້ງອີ່ຫຼີບໍ່ນະ ອູດແມ່ເລີຍຕິ. ປານອູດນີ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້
ໃນນີ້ມັນຢາກເປັນບາງທີແນ່
ທາງນ້ອງນິ້ມເພິ່ນກະຈູດ.
ເນາະ ຄຳວ່າ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ. ໂດຍ ເພິ່ນໄປໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ໄປ ຄືເພິ່ນພັກ.
ອໍ ເພິ່ນພັກຫຍັງລະ?
ພັກເພິ່ນຕາຍ.
ອໍ ເພິ່ນຊິໄປ ຄູອາຈານເພິ່ນຊິໄປສົ່ງສະການບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພັກຈັກມື້ນ້ອງຫຼ້າ?
ພັກມື້ໜຶ່ງ.
ພັກມື້ໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ມື້ອື່ນໄດ້ໄປປົກກະຕິ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ມັນຊິໄວກວ່າເນາະ.
ນ້ອງເພິ່ນກໍເປັນຄົນຂະຫຍັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂະບົວກໍ
ທາງຊ່ອຍກັນກັບແມ່ ເຮັດແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ອໍ ໂທ້ ຄວັນພີ່ນ້ອງ. ສູ້ໆເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ສູ້ບໍ່?
ແມ່ນ
ສູ້ກັນນີ້. ຂ້ອຍສູ້ຄວັນນະ.
ສູ້ຄວັນ ເຈົ້າຮູ້ວ່າຄວັນເຈົ້າກໍຍັງ
ຍັງນັ່ງ
ຍັງນັ່ງອີກ.
ຢ່າຟ້າວກວດໃສ່.
ຍັງບໍ່ເຊົາອີກທາງນັ້ນ.
ບໍ່ຟ້າວກວດໃສ່.
ໂອ້ຍ ດູແທ້ອີ່ຫຼ້າເນາະ. ກວດ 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 ຈູດໂລດ ຈູດແລ້ວເບິດແລ້ວກໍເບິດເນາະ ເນາະ. ມື້ອື່ນນີ້ພ້ອມໄດ້ບໍ່ ມື້ອື່ນນີ້?
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນຊ່າງແກ້ວມາໄດ້ມື້ອື່ນນີ້.
ພ້ອມ ພ້ອມ.
ຊິເຮັດຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນກິນອັນນະມື້ແລກ?
ຮະ?
ຄິດວ່າຊິເຮັດຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນກິນ? ຂອງກິນໃນຕູ້ມີຢູ່ບໍ່?
ກະໝູນັ້ນແຫຼະ.
ທີ່ຂ້ອຍຊື້ມາໃຫ້ນະບໍ່?
ໂດຍ.
ຍັງຢູ່?
ຍັງ.
ຍັງ.
ຕັ້ງແຕ່ມື້ເຮົາກິນອັນຊີ້ນດາດພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ. ຊື້ຫຼາຍເຕີບເດ້ນ້ອງຕູ້.
ໂອ້ ໂດຍ.
ຊື້ຫຼາຍເຕີບ ຊື້ຫຼາຍເຕີບ. ອໍ ຊື້ 3 ໂລ ເກືອບ 4 ໂລ ກິນຊີ້ນດາດໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ຮອດບໍ່ໂລເນາະ ມື້ນັ້ນເນາະ ເຮົາກິນເບິດຫັ້ນ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ ປະມານ ໂດຍ ເກືອບບໍ່ຮອດໂລດອກ ປະມານເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ເກືອບຮອດໂລ ໂດຍ ແຕ່ບໍ່ຮອດໂລເນາະ.
ນີ້
ຍັງ ຍັງ
ຍັງ
ຍັງບໍ່ຊ່ອຍຢູ່. ສຽມກັນນ້ອຍແທ້ ສຽມກັນເນາະ.
ນ້ອຍຢູ່ໃດນີ້ນະ.
ນ້ອຍແຕ່ເຂົ້າເດີ.
ໂອ້
ນ້ອຍແຕ່ເຂົ້າຢູ່.
ຄ່ອຍເຮັດໄປເນາະ ສະບົວເນາະ.
ແມ່ນ ຄ່ອຍເຮັດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ແດດກໍເຊົາເນາະ ເຮືອນເຮົາ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແດດດອກ ຂ້ອຍວ່າ
ໃຜຊິຄຸມເຮົາເນາະ.
ເພາະວ່າມັນມີຮົ່ມໄມ້ດີເດ້.
ບໍ່ ແຖວນີ້ເຮົາຊິເຮັດໄດ້ຢູ່ຊ່ວງຕອນເຊົ້າແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຄັນຊ່ວງແລງມັນຊິອວຍໄປພຸ້ນໄດ໋ ຕາເວັນບັດ.
ແມ່ນ.
ຕອນບ່າຍນີ້
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້
ແຖວນີ້ບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ແຖວພຸ້ນໄດ້ເນາະ.
ໄດ້.
ແມ່ນ ພຸ້ນ.
ຂ້ອຍກໍຍ້າຍໄປຍ້າຍມາ.
ໂອ້ ປາຍສຽງ
ຄິ້ວແຕກໄດ້ຕູ້ຈັກໜ້ອຍ.
ຕາມລາຍເນາະ ເຮົາເອົາຈົນຊິເອົາປາຍສຽມແດກເຂົ້າຕາທຸກຄຳມັນ ໂຄດແທ້ນີ້ເນາະ. ສະບົວເຮັດຄືແທ້ນີ້ ຖາມລາຍແທ້ລະວ່າ.
ບໍ່ ບໍ່ຖືກ ບໍ່ຖືກເຈົ້າດອກ.
ເຂົາໄປຢາກກັນ
ກໍຍັບໄປແນ່.
ເຈົ້າໄອ້ປຸດເຂົ້າຕີນເພິ່ນ ໂອ້ຍ ແລ້ວນະບາດນີ້.
ເອົາ ອີຫຼ້າເພິ່ນເຮັດໂພ ຍັງ
ເລ່ນໄປໜ້າຫ້ອງນ້ຳ
ຍັງ.
ອໍ ໂຕ
ຄວັນໄຟ
แอนเติร์ดบาดนี้คือว่าเห็นเตียงเนาะอยู่เฮือนสะบัวอยู่เนาะมีเตียงเนาะ
แม่น
โดย
มีบ่
มี
บ่ได้ย่อเตียงมาไว้อยู่นี่อันห
เด้ข้างล่าง
อยู่หม้องไหนตู้
นึงเนาะ อยู่กล้องตารางเพิ่นเด้
แม่น
โอ้ยอมานั่งพี่บ่
เขาย่อมาไว้อยู่นี่เวลา
แม่น
แม่นแม่น
ยามมัน ถ้าอยากมานอนอยู่แถว
ห่มไม้ห่มตอก
ห่มไม้ทั้งพี่ก็ได้
พอดีแหละนี่คอยว่า
แล้วเทื่อช่างแก้วมากะพอได้นั่งเนาะ
พอดีอัน แม่นพอดีจูดขี้เหงื่อแล้วนี่พอดีเลย
แม่นแม่น
ยอมา
บ่สะบัวมันคือเป็นโนนมันจกมันเจ๊กมันเป็นหยังอ่ะนะ
อืม
บ่ตอนแรกฮะเอาดินมาเทเนาะ
โนนหยัง
อืม
เขาก็ บ่ได้เอาเข้านี่เพราะว่าก่อนะตอนที่เขามาเทนะก่อแล้วเขาก็เลยเทปะไว้นี้แล้วบัดทีนี้มันก็
อืม
อ๋อ
หลายเดือนเนาะฝนตกใส่มันเป็นอันดินจังซี่มันก็เลยก้อนไปจังซั่น
โอ
โอ้้
คิดว่าดินเฮือนเจ้าบ่เพียงบ่แม่นเนาะ
บ่บ่บ่
คือว่าโพนเนาะ
คือว่าโพน
<laughs> คือว่าโพนปวกโพนนี่
ดินที่ว่าซื้อมาว่าสิเอาเข้าเฮือนนี่แหละเนาะ
แม่นโดย
บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวก็เคลียร์
แต่ว่าเดินลมกับช่างแก้วเลยเนาะพี่น้องเฮือนสะบัวนี่จะได้เอาดินเข้าเติมอีกเนาะ
แม่นสิเอาเข้าตื้ม
แม่น
เอาเข้าเติมอีกเพราะว่ามันยังบ่ได้เพียงกับคานจำเด้
แม่นแล้ว
อย่างไรเนาะ
มันยุบลงเนาะ
มันบ่ยุบกะเอาเข้าบ่เต็มเด้
แม่นแม่น
เบื้องนั้นผู้ยัง
อืม
บักหลายนึงเบื้องนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งได้ตู้
ยังเป็น
แม่นเบื้องสุด
ยังเป็นคืบบางบ่อนหั่นนะ เพราะว่ายังเป็นโอ้เสียวข่าวร้ายเติบได้นี่
ดิน มันเป็นดินอันนั้นได้อันนี้ตุคำ
ดินไปได้ตู้
ดินมาขี้หินดินดากมันจะเสียหญ้ายากได้
ดินดากบ่ ดิน ดินดากผสมดินแห่เนาะ
มันบ่คือดินทราย
อืม
มันสิเสียยากนี่เห็นบ่
อืมอืมอืม
อันนี้
อย่าเอามือมาเด้อ
มันสิติดเนาะ เสียมันขุดมันก็ขุดยาก
มันบ่ยากดอก
อืม
บ่ยากบ่ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
แม่น
โอ้ ผักผักขี้เลิศก็มีพี่น้อง
ผักกะเลิศติ บ้าน
ครับ
อ๋อบ้านเจอไผกะเลิศติ
บ้านจะเอิ้นหยังซะ
ผักนางเลิศบ่
ไปอีเลิศ
ผักอีเลิศ
โดย
อีน่ะบ่สุภาพเด้ครับต้องเอิ้นว่าผักนางเลิศ
อ๋อ
ก็เลยผักนางเลิศ
อ๋อ
ผักนางเลิศ
อีบ่สุภาพเนาะ
อ๋อ
บ่สุภาพ
อ๋อ
โอ้ผักอีเลิศ
เราต้องว่าผักนางเลิศ
ผักอีเลิศ
โดย
เนาะเพียงเนาะ
อีมันบ่สุภาพเนาะ
บ่สุภาพ
นางเลิศโอ้
ต้องนางเลิศ
นะ
เลิศเหลือเกิน
นางเลิศต้องเอิ้นผักนางเลิศพี่น้องเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะถ้าภาษาไทยพี่น้องเขาได้ซะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
กับผักนางเลิศคือกัน
เฮ้ยโมเมนต์ในตู้
ผักหยัง
อันยังซะ
เออ
ใบพลู
เออ
ฮะ
ใบพลู
แม่นไปชะพู
อ๋อใบนางภู
ใบนางพลู
อืม
โอ้
<laughs>
ยเนาะตุคำนี่ก็ได้เนาะ
ยังยังสิลินอีก
ยังสิพากันเฮ็ดในหัวอยู่
แม่เขาต้องเฮ็ดให้หัวอย่างเดียวมื้อนี้เนาะบ่ให้ให้นะพี่น้อง
ว่าเอาดิตุคำมื้ออื่นจะซื้อเสียมจกมาให้เด้อ
โดยโดย
พากันซื้อเสียมจกมา
ได้ได้
ซื้อเสียมจกมาเฮ็ดซอยสะบัวแหน่เฮาก็ได้
เออบ่เป็นหยังก็ได
แต่ว่าเสียมจกมันสิไวกว่านี้เนาะ
้
แม่นไว้ก็ได้ เอาเงินบ้าน
ค่อยก็ค่อยเฮ็ดเรื่อยๆ
เอาเงินป้าไปค่อยได้ค่อยชื่อน่ะ
นั่ง
ยัง
ยังบ่เท่าอยู่อีหล่ะ พอแล้ว
พอแล้วลูก
มันเบิดอะไรไหมเนาะโอ้เป็นแฟนเลย
ควัน ดีกว่าพี่น้องเอ้ยทำความสะอาดสองพี่น้อง
ยัง
แล้วก็
มันยังบ่หล่นอยู่เทิงบู
คนปุ๊บ
โรงเรียนปิดเพิ่นมีภารกิจของศพงานศพ คุณครูก็ไป งานศพพี่น้องเพิ่นเลยหยุด
พี่น้องเอ้ย
มา ทำความสะอาด
อืม
เรือนนี่แด้
สะบัว สะบัวกับฮู้จักบ่กับน้องนุช น้องนุ่นลูก
อ๋อรู้จักอยู่
เมื่อนั้นก็เห็นเพิ่นมากินตำครับเนาะ
โดย
นำกันแต่ว่าเฮาบัดเมื่อก่อนเนี้ย
แต่ค่อย
เมื่อก่อนเนี้ย
บ่ค่อยได้สนิทหั้นนะ
โทรมาลมเวียกครับอันสะบัวบัดพอดีเห็นสะบัว พอดีเห็นตำ
นั่งกินตามอยู่
ข้าวปุ้นให้เรากินบ่มื้อน่ะ
อยู่ ลบอีกก่อนลบอีกก่อน
แม่นตำกระปุ้นสู่เพิ่นกิน
ข้าวปุ้นที่ว่าเราซื้อมามื้อกินที่ด่านเด้
โอ้มื้อนั้นบ่
แม่น
โดย
ก็ฮู้จักอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่ากับสะบัวเราบ่ได้สู่อยู่บ้านเด้
อ๋อ
สิฮู้จักก็บ่สนิทปานใดเนาะน้องนุ่นบัดเด็กน้อยเนาะ
โดยข้อยส่วนมากก็บ่ค่อยสุงสิงกับหมู่ดอก มีแต่อยู่กับลูกกับแม่ไปไสก็บางเทื่อกับหมู่ว่าเอ้ามาแต่โดนแล้วบ่คือบ่เห็นไปไสเพราะว่าข้อยบ่มักนอกจากบ้านนะ
อืม
อื
อยู่แต่เรือนเนาะ
โดยก็อยู่แต่กับลูก
ม
เทื่อลูกอยากไปแต่ก็บ่ฮู้ว่าจักสิไปไสหั้นนะ
โดย
ก็อยู่กับลูกกับเต้าอยู่เรือน
อยู่เสียหญ้าอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
<laughs> เด้อผู้ อ่ะมื้ออื่นก็ช่างแก้วมาเด้อมื้ออื่น
ลุยงานเลยประตู
น้องเอ้ย รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันเนาะว่าสิเฮือนสะบัวซั่นสิออกมาแบบใดพี่น้องเอ้ย
ออกมางดงามแท้ๆ
ขอให้ออกมาแบบงามเนาะพอได้อยู่พอได้
เศร้า
บังลมบังฝนพอได้มีอัน
ตูหน้าต่างนอนเนาะ
ประตูเนาะเพราะว่าคนมาก็สิบ่ได้ยืนทะเลอใส่
แม่น
เนาะ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้ไปบอกในบ้านอยู่เนาะเรื่องมื้อน่ะเนาะ
โอ้
โดยเพิ่นยังคาเวียก
ยังบ่ได้มีไผอันเขาบ่ได้มีไผมาหาอีกบ่แบบมื้อนั้น
บ่ตั้งแต่มื้อนั้นแหละก็
บ่มีเลย
ตั้งแต่ออกอันนี้ฮะออกคลิปนี่ก็คือสิมีคนบอกเพิ่นหั้นแหละ
อื
โดยเพราะว่า
อย่าไปเฮ็ดได้เลยติ
ม
แม่น
เนาะบ่ดีได้เขาก็สิว่าแหละ
ฉันอยากชื่อก็มาก็ชื่อตอนเว้นแบบนี้
เพราะว่าคน
เนาะ
เนาะ
แม่น
มันบ่มา เซเว่นก็เห็นว่าเปิด
บ่ บ่แม่นเปิด24ชั่วโมง
เห็นว่าเซเว่นนี่สิว่าแจ้งว่าเป็นเซเว่นแบบนั้นเด้เนาะ
เนาะ
บ่แม่นเซเว่น24ชั่วโมงเนาะ
คนละเซเว่นเนาะเซเว่นอยู่ไทยแต่แม่นแท้เนาะ
แม่น24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงอันนั้นน่ะดีแต่เจ้าบ่มีเงินซื้ออันนั้นน่ะ
แม่น
แต่ข้าอ่านมากก็บ่เห็นเลย
บ่
โอ
อ๋อเด้อ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
พอแล้วลูกเอ้ย
ยัง
ยังกวาดใส่อีก
พอแล้ว
พอก่อน
พอแล้วพอแล้ว
หมดเลย
พอก่อน
พอแล้วเนาะมันแปลนเลย
ควันให้เพิ่นน่ะ บ่ฟ้าวให้เพิ่นไปก่อนก็ได้
ต้นหมากลำไยบ่หมากหยังอันนี้
พี่น้อง
หมากลำไย
ยังนี่นะงาตัวนี้ยังอยู่ได้นี่
ยังบ่ลงอีก
ยังบ่ล่นอยู่นี่พี่น้องเลย
จักหน่อยก็หล่นแล้วตาย
เดี๋ยวมันก็ล่นมากระจูดอีกนี่
ไปลูกเนาะ
คนกุ้มเพื่อนบอกเก้า กุ้มไปว่าเพื่อนบอกเก้าหกวัน อ้าวพอเลยเด้อล่ะเด้อมันใหม่ไม่ได้ ไม่ได้ยืนเผาเอา
พอแล้วลูกพอแล้วเอาไปเก็บรถเอาไปไว้รถ
โอ้แต่มื้อนั้นมาแต่บ่เห็นเลยเนาะ
แก้ว แก้วแตกก็มีเนาะระวังเหยียบเด้อแก้วแตก
โดย
จักว่ามีคนไปบอกเพิ่น
บอกอะไรเพราะว่าอันเคยออกคลิปเนาะแล้วก็เขาก็ไปเว้าคนที่เพิ่นรู้จักนั่นแหละเขาบอกว่าถ้าบอกนะข่อยบ่ได้บอกชื่อเด้เขาว่าไปจับอยู่เด้เขาว่าสิเพราะว่าก็ทั้งฮู้ก็ฮู้อยู่แล้วว่าเฮือนมันบ่มีผู้ชายหั้นนะ
ที่จะเว้าอะเนาะ มีแต่ผู้หญิงเนาะจะมาหาไผเนาะ
โดย โดย
มาเพิ่นเงื่อนขั้นใดขึ้นไปเองยืนเทอเลอร์อยู่
แม่น โดย
ตกใจได้เฮากันเนาะ
เนาะว่าเพิ่นให้เห็นมีปืนมีหยังเฮายิงบ่ได้ผิดได้หั่น
บ่ว่าแต่
อืม
ผู้หญิงในตู้
ฮะ
ถ้าขึ้นไปแล้วนี่เฮาผู้ชายก็
ผู้ชายก็คือกันเนาะยันขึ้นมาปั้มเฮาเนาะ
ตกใจคือกัน โอ้ยจักขึ้นมาปั๊มจักขึ้นมาปล้นจักขึ้นมาจี้ <laughs> เฮาก็ย้านเฮาก็ตกใจคือกันนะตู้เอ้ย
แต่ว่าเจ้าบ่ได้ยันขึ้นมาปั้มบ่
โอ้ยปั๊มเขาบ่ย้านดอกตู้
แต่เดี๋ยวเจ้าได้ปั๊มคืนเนาะ
<laughs> แม่นแม่นเด้ออันนี้ก็แม่นความมันคือความเว้าเนาะในกรณีที่ว่าบ่แม่นแต่ว่า
แม่น
อันผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนาะคำว่าเฮานอนเฮือนแบบนี้นี่กรณียามเขาเอิ้นว่ายามวิกาลแล้วยามวิกาลดึกแล้ว
โดย ยามวิกาลแม่น อืม
แหละคันว่าเฮาผู้ชายก็ยัง ว่าง่ายเฮาชวนหัวเมื่อมาโดด
ตกใจคือกัน
ยืนเทะเลอตีนเฮาทางลงเฮือนบ่ได้ผิดกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เว้าโทษเนาะเว้าแบบ
แม่น บ่สุภาพ
บ่สุภาพแน่บ่สุภาพแน่น้อยนึงพี่น้องเนาะ
แม่น โดยโดย
ก็คือว่าเว้าสมมุติเฮาตกใจเนาะหมู่
แม่น
โดย
มาคิดว่าผีว่าหยังคือสะบัวว่าแล้วว้าวรถ บาด หึ่มลงไปรถหงายท้องลงเฮือนรถ เบลอเสิร์ฟเชิญรถบ่ได้พิษได้เอาเนาะ
บ่คิดได้เฮา
จากหมู่มาแนวใด
อืม
อ้าปากกระป๋องอยู่กลางหมด้ที่
โอ ตกเฮือนรถบ่ได้พิษได้หั่น
ระยะมันก็บ่แม่นว่าสิหัวค่ำหัวแดงเนาะ
แม่มันเลิกแล้ว
มันโอ้มันสิเป็นมือใหม่เนี่ยเฮ้ย
มันจนเที่ยงคืนเนี่ยเนาะมันจะสิใกล้
แม่น
อืม
คันกกเลยพี่น้องเอ้ย
นะ ย้านแน่เนาะ
คันถือว่าผู้มีปืนมีพาในแห่ง
โอ้ย
ตึมก็หันเรียบร้อยอีก
ยังแต่ชื่อ
ยังแต่ชื่อเลยเนาะเป็นตำนานเลยเนาะ เป็นตำนานเลยหมอจอบลอยเพราะว่า
อืม
อันนี้
หมอจอบร้อยว่าสื่อเพิ่น
แต่ว่าอันนี้เฮาเว้าเนาะบ่แม่นว่าเจ้าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็ซ่าเนาะก็อย่าแต่ว่า
โดย
มัน คือเว้าเนี่ยมันบ่แม่นยามที่ว่า สิมาหาเนาะสาวบัวก็เป็นผู้หญิงแฮงกระเต็กบัดนี้คูณ2เลย
แม่น คูณสองเลย
คูณ2เลยบาดนี้ ขนาดตู้คำยังสิขึ้นมาปั้มตู้คำก็บ่แม่น
บ่แม่น
เนาะตู้เนาะ
โดย
ก็อาจจะมาปล้นอันนั้นเนาะคันสำหรับตู้คำเนาะ
มาปล้นมาปล้นมาปล้นบัดนี้
มาปล้นหรือว่าบ่ได้แต่มักตู้คำก็มีเด้
โอ้ จะได้ไอ้มักในตัวทุกคำนี่บ่
<laughs> แต่มักหักในตัวตู้คำก็มีแล้วเนาะอันนี้บัดชาวบัวเป็นผู้หญิงคูณ2เลยเพิ่อคูณ3อีกพี่น้องเนาะ
อืม
ว่ากล้องว่าเซเว่นนี่ผัดบ่มีกล้องบาดนี้
แม่น
แต่ว่าเฮาก็มีหลักฐานเขาก็ฮู้เนาะเห็นหน้าข้างแน่บ่สะบัว
แม่นเห็นคักแน่
บ่มีกล้องแต่เวรกรรมมีจริง
อันตรายเนาะอันตรายอันตราย จังใดก็ อดทนอีกเนาะก็สิเร่งมือให้ เพื่อนสะบัวนี้
แล้ว
แล้ว ให้คันว่าผู้ใหญ่นะแต่ว่างบนี่เพิ่นสิซอยมาก่อนแต่ว่า อันให้ก่อกับใส่ประตอกประตูนี้แล้วพอได้ว่ามีล็อกมีหยังหั้นนะคำมาได้เอาประตูนอน
โอ
ล็อกไปเลย
ไปสิเคาะสิหยังก็บ่สน
้ โดย
แบบนั้น
แล้วก็เทพื้นขัดมัน
แต่ว่าถามสะบัวก่อนนอนนี่ กับแต่ละมื้อนี่นอนแบบเต็มรับเต็มตื่นอยู่บ่หรือว่านอนแบบระแวงนำ
ก็ระแวงแน่แหละ
ย่านแน่แล้วเนาะเนาะสะบัว
โดย เพราะว่านอนในคันไดเลยยามจะคือเป็นยามเลยนะ
อืม
ย่านแน่ระแวงแน่เลยเนาะ
โดย
ข้างๆก็บ่ได้มีอีโต้อีต้าไว้บ่
โยก็มีแล้วไผสิ
เอา
โอ้
บอกเนาะ
โอ้
ขึ้นมาเบิ่งแล้วก็ตายแล้วเนาะ
อีโต้อีกเนาะ
มีโต้เลยด้วย
มีอีโต้เนาะ
ตุคำจะลองขึ้นไปเด้อมื้อแลง <laughs> ย่านยังแต่ชื่อ
<laughs>
มีโต้อีต้าแล้ว
มีอีโต้อีก แต่ว่า ก็เว้าง่ายๆนะนอน ก็ต้องแบบคล้ายๆแบบ
มีสติ
รับบ่เจ็บเนาะ
แม่น
แม่รับบ่สนิท
สะบัวเนาะ
แม่น
แปลว่าได้มาเฮาหน่อยนึงก็สิ
บ่ม่วง สะดุ้งเลย
สะดุ้งขึ้นมาจอบเนาะ
ลูกซองเบิ่งแม่น
โอ้เนาะ
เอาบ่เป็นหยังเราก็
อดเอาเนาะอดเอาเดี๋ยว
ได้รับสนิทคักแล้วเนาะตู้เนาะ
มื้ออื่นก็สิ
แม่น
ลุยแล้วก็อีกบุดลก็สิได้นอนแบบเต็มที่ อำว่าถ้ามีประตูอัดตูกินข้าวนอนกับลูกกับแม่เนาะจะมีความสุขบาด
มาเฮาก็เชย ได้แต่เปิดประตูเบิ่งเยี่ยมซองเบิ่งก็ปลอดภัยอีก
ปลอดภัยอีกเนาะ
อืม
แม่อยู่มันก็คือว่าอะไรพี่น้อง คือว่ามันก็ต่ำอยู่เนาะพอดี
ตามมือจกไปก็ได้ว่ามือจกขึ้นก็ได้
นี่เลยเพราะว่า เพื่อน
เฮือนเพิ่นนะกะ
แม่น
ป้องก็หลายอีกเนาะ
ปองกะลายเนาะคือผู้จังให้นี่เฮ็ดเอาไม้ไปแย่ไปยังค่ำกลางคืนโดด บ่แม่นเจ้าบ่โต <laughs> เราจะไปเฮ็ดได้ไปซั่นได้
กลางคืนข่อยโอ้ยบ่มาเลยตู้
โดดไผ่โต้สะบัวป้อนซับถึกมือโดดโอ้ย
ซับลงหาด ว้า บ่ได้อยากเว้าสภาพเลยเนาะ
เลือดย่อยสะ บาดน่ะ เนาะ
บ่ว่าชาวบัวก็สิบ่เบิ่งหน้าเบิ่งตา
บ่ได้ข่อยบ่เบิ่งได้มากลางค่ำกลางคืนไผบ่สน
ไปซับอย่างเดียว
อืม
แม่นเพราะว่าก็ฮู้อยู่เนาะเฮือนบ่มีผู้ชายนะข่อยบ่สนเด้
แม่ เฮาจะเฮาแข็งเนาะทางที่ฮู้ว่ามีแต่ผู้หญิงแม่นบ่
แม่น แม่น แม่น
โอ้
ข่อยบ่สนเด้เพราะว่าข่อยก็บ่ผิดอยู่แล้วข่อยอยู่เฮือนข่อยเนาะ
ไปซับอย่างเดียว
ข่อยพันเลย
อ๋อ
อืม
บ่สนเด้
คันว่ามาแล้วแหละเอิ้นชื่อเอิ้นเสียงเลยได้เนาะแบบน่ะเฮาก็สิลุกมาเบิ่งว่าเป็นไผหั้นน่ะ
แม่น แม่นแม่นได้ โดยโดย
อืม
เอาข่อยสิพยายาม
แต่ยังสิมาอยู่บ่เลย
บ่มาตู้
เอ้าจะมาบ่มื้อน่ะ
มื้อ
บ่แม่นเจ้าบ่มื้อน่ะ
บ่แม่นเจ้าบ่
บ่แม่นได้ตู้
เฮ้อ
บ่ได้ฮู้ได้มื้อนั้นน่ะ
แม่นบ่บ่แม่นเจ้าจักเขาชื่อแต่เงาว่าเนาะ
อืม
บ่เห็นหน้าติ สูงบ่
เทิบซ้ำเจ้าผ่อนว่า
<laughs> สูงบ่ได้ซ้ำตุคำนี่
ก็บ่สูงดอกเพราะว่าเขา
ฮาน
เอาแล้ว
อ้าวเสร็จบาด
แม่น
เอาแล้วบาดนี้
นี้ เอ้า
เขาเป็นวัยรุ่นหั้นนะ
เอา
อืม
รุ่นโชคดีบ่ข้ามเฒ่าแล้วใช่ไหม
โอ้ยเอาไงเนาะ
หยอกกันไปพี่น้องเอ้ยมีรอยยิ้มเนาะ นี่แหละ
โอ้ยังบ่มอดอยู่ไผทางนี้ ก็ต้องคุ้มอยู่พี่น้อง
ເອົາ ຈັກກະມາທາງພີ້ກໍໄດ້ ເອົາ
ມາ
ມາ ງ່າຍມາ ກຳລັງລົມກັນມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລະວັງຖືກອັນຂີ້ດິນຂີ້ດອນນຳເດີ ເວລາວັດນີ້ຫັ້ນນະ.
ວັດ ເອີ້ນວັດບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ວັດເຈົ້າເຮຊອບ.
ແບບວ່າເຄາະຂີ້ດິນ.
ເອີ ບ້ານ
ອໍ
ເຄາະຂີ້ດິນອອກ.
ວັດເນາະ ເຈົ້າເອີ້ນ
ວັດໃສ່ສຽມ.
ເອົາ ວັດ ຫຼືວ່າເຄາະ ເຄາະໃສ່ສຽມພີ່ນ້ອງ.
ອັນນ້ອງໂຕบี้ວ່າຫຍັງນະ ວັດຫຍັງກີ້ນີ້?
ວັດເຈົ້າເຮຊອບ.
ໄປທາງອັງກິດເລີຍບັດ ວັດຢູ່ເຮນສັບ.
ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ.
ເອົາ ຈັກແປຮູ້ຄວາມໝາຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ຮູ້.
ເວົ້າໄປຊື່ໄດ້
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບອກໄປຊື່ ຖືກຂໍ້ຄ້ອນເຂົາໃສ່ຫົວ.
ເພາະວ່າເຮົາເສຍຍາມຝົນເຊົາແລ້ວນີ້ ເສຍແລ້ວມັນກໍຕາຍເລີຍບໍ່?
ຕາຍເລີຍ. ແຕ່ຖ້າເສຍຍາມຝົນກໍຂຶ້ນໃໝ່ເນາະ ແມ່ນ ເພາະວ່າຝົນຕົກໃສ່.
ແມ່ນ ຂຶ້ນໃໝ່. ຂ້ອຍເຄີຍແຫຼະ ຂ້ອຍມາເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ອັນຝົນຕົກນະ ແບບເສຍໄປເສຍມາ ສອງສາມມື້ຂຶ້ນອີກແລ້ວ. ໂອ້ ເພາະວ່າຈັກຂ້ອຍຊິເສຍເຮັດຫຍັງ ແຕ່ຖ້າຍາມແລ້ງໄຄຢູ່.
ມັນກໍເລີ່ມຄ່ອນແລ້ວເນາະ ບ່າວຄຳກໍເປັນຫວັດນຳແດ່ ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງຮອບໆບ້ານກ່ອນເດີ.
ອໍ
ເຈັບຄໍນຳ.
ເອົາອີກແລ້ວ ເລີ່ມໄອເລີ່ມຢູ່ອີກແລ້ວ.
ໄອເລີ່ມຢູ່ອີກແລ້ວເນາະ. ສະບາຍດີສາວບົວ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຄືກັນ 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 ໂດຍ ຕອນນັ້ນ ຕອນນັ້ນກໍຊິໄປຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊິໄປເລາະເບິ່ງຮອບໆບ້ານຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ເຮົາກໍຊິໄປເລາະເບິ່ງອ້ອມບ້ານເຈົ້າສາວບົວກ່ອນ. ໂດຍ ສະບາຍດີສາວບົວ ສູ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ໄປ ເຮົາກໍຊິໄປຄືກັນໄດ້ບາດນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີສາວບົວເດີ. ມື້ອື່ນກໍໄດ້ເຮືອນເນາະ ໄດ້ເຮັດເຮືອນເດີ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ຖ້າຫາກວ່າມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ທ່ານໃດທີ່ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ຫຼືວ່າສົມທົບທຶນເຮັດເຮືອນເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມທົບທຶນຊ່ອຍກັນມາເຮັດບ້ານຊ່ອຍເພິ່ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ວ່າຊິຊື້ດິນບລັອກດິນຈີ່ ຊື້ປູນຊື້ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ວ່າເພິ່ນກໍຍັງຂາດແຄນຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຮັບຊົມຄລິບບ່າວໂຕบี้ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ແຂງແຮງ ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ການງານ ຄ້າຂາຍກໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິເຮັດທຸລະກິດຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວໂຕบี้ກໍຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.